คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับอะไหล่แต่งที่อาจเป็นอันตรายเท่านั้นอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่ตรงใจใคร ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่พี่ก็อยากมานำเสนอจริงๆนะ โอเค หากเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับ อันดับที่หนึ่ง อ่าก็ขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักนะฮะ นี่ก็คือเจ้าปั๊มแบมโบนั่นเอง หรือว่าปั๊มเบรกล่างนะฮะ มันจะเป็นพวกงาน สิบ เอ หรือ ยี่สิบ เอ หรือ ห้าสิบ เอ ก็แล้วแต่นะครับผม ซึ่งปั๊มพวกนี้มีอายุการใช้งาน ห้าถึงหก เดือนนะฮะ ถ้าใครใช้ไปแล้วไม่ตรวจเช็คสภาพก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายได้นะครับผม พี่แนะนำนะฮะ การจะใช้ปั๊มพวกนี้นะฮะ เราไม่ควรใช้ปั๊มนี้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวนะครับผม เราควรระลึกถึงมาตรฐานของมันนะฮะ ถ้าใครซื้อมาใช้แล้วก็โปรดระมัดระวังด้วย ห้า เดือนเช็คทีนึงนะฮะ ปั๊มจำพวกนี้หลังจากใช้ไปสามเดือนนะครับ จะไม่สามารถเบรกสนิทได้เลยนะฮะ มันจะไม่เหมือนปั๊มเดิมโดยเด็ดขาดนะครับผม นี่อาจจะเกิดให้เป็นอันตรายถึงชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับผม หรือซิ่งจนหลุดโค้งไปเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมอะไหล่อันที่สองกันเลย อันดับที่สอง อ่าเมื่อเรารู้จักปั๊มล่างไปแล้วนะครับ เราก็มารู้จักปั๊มบนกันบ้างนะฮะ นี่ก็คืองาน cnc หรืองาน สิบ เอ ยี่สิบ เอ และก็ ห้าสิบ เอ นะครับผม หรือที่เขาเรียกว่า อ่าของ ก๊อปปี้ นั่นเองนะครับผม ก็อาจจะถูกใจสายซิ่งสายแต่งสวยนะฮะ แต่ว่าปั๊มจำพวกนี้นะฮะ อันตรายมากนะครับผม หากเราใส่ปั๊มแต่งข้างล่างเป็นของ สิบ เอ ข้างบนเป็นของ สิบ เอ ทั้งหมดนะฮะ มันจะแตกง่ายมากนะฮะ อาจจะทำให้เบรกไม่อยู่หรือเกิดอันตรายที่รุนแรงได้เลยนะครับผม ใครจะซื้อใส่ควรคิดให้ดีนะครับผม แต่พี่ก็ไม่บังคับนะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่งบของเราเนาะ อ่ารถของเราเราแต่งแบบไหนก็ได้นะครับ แต่มันเป็นแนวทางนะฮะ ถ้าใส่ก็ขอเป็นปั๊มแท้ล่างก็ได้ปั๊มบนแต่งก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ก็ยังช่วยเซฟกันได้อยู่ โอเคไปชมอะไหล่อันที่สามกันเลย อันดับที่สาม พี่เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ดุมย่อนั่นเองนะครับ มันจะมีกระแสช่วงหนึ่งนะครับที่เขานิยมใช้ ดุมย่อเพื่อทดแทนดุมเดิมของเรานะฮะ เพื่อทำการแต่งไล่เบารถช่วงล่างนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คืออัดเยอะไม่ได้ ตกหลุมหนักๆไม่ได้นะครับ ซึ่งทำให้ลูกปืนแตกง่ายมากนะครับผม อ่า ถ้าไม่ใช่ของแท้สีมันจะซีดง่ายมากนะครับน้องๆ และคุณภาพมันก็จะไม่ดีเลยนะฮะ วันไหนโชคร้ายนะครับ วันที่เราขับรถไปเรื่อยๆนะฮะ เผื่อเราขับเกินร้อยยี่หรือไปซ้อนสองซ้อนสามขึ้นมานะฮะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงได้เลยนะครับ แต่พี่ไม่นิยมหรือไม่ได้แนะนำให้น้องๆไปซื้อใช้นะครับ หรือใครอยากจะใช้ก็ควรเช็คสภาพให้ดี โอเค เดี๋ยวเราไปชมอะไหล่อันที่สี่กันเลย อันดับที่สี่ อ่า พี่ขอให้กันสะบัดนะครับ เป็นอันดับที่สี่นะ อ่า ถ้าเราไม่ได้เล่นของแท้หรือเราเล่นของเทียมนะครับผม มันก็จะเสื่อมตามการใช้งานนะฮะ ซึ่งมันอันตรายมากนะฮะ เมื่อมันอยู่ที่แผงคอรถของเรานะครับผม อ่า ถ้ามันชำรุดหรืออะไร ถ้าเราไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรนะครับ มันจะทำให้เกิดคอล็อกได้ และก็จะทำให้รถแบบว่าล็อกอัตโนมัติ เวลาเราเลี้ยวโค้งเนี่ยมันจะล็อกทันทีนะครับผม อาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ เมื่อกันสะบัดล็อกนะครับผม อ่า อันนี้ไม่เหมาะกับของเทียมนะ ของก๊อปของเทียมนี่อันตรายมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมอันดับที่ห้ากันเลย จะเป็นอะไรไปชมกันเลยครับ อันดับที่ห้า อันดับที่ห้านี้พี่ก็ขอยกให้สายถักนะครับผม โอเค สายถักนี่ก็คือเป็นพวกสาย อ่า ต่อกับพวกปั๊มเบรกล่างไปหาปั๊มเบรกบนนะฮะ ซึ่งปั๊มจำพวกสายปั๊มเบรกจำพวกนี้นะฮะ มันก็จะมีทั้งเทียมและแท้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่ชอบเล่นแท้กันหมดแล้ว พวกสายสวิปอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนี้นะฮะ อ่า ก็เอามาให้ดูคร่าวๆครับ นี่ก็คือสายของแต่งนะฮะ หรือต้องดูตามราคาฮะ ถ้ามันถูกมากเกินไปนะครับผม ก็อย่าไปซื้อมาเล่นเลยนะ เราเล่นของแท้ดีกว่า ไม่กี่ตังค์เราก็จะปลอดภัยนะครับผม สายพวกนี้นะฮะ ถ้าเราเล่นไปแล้วนะครับ ซื้อมาใส่แล้วนะฮะ มันจะน้ำมันรั่วง่ายนะฮะ เวลาเราขับไปไหนมาไหนนะฮะ วันไหนที่มันชำรุดแล้วนะ เราจะไม่สามารถเบรกได้เลยนะครับผม อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ได้เลยนะครับ นี่ก็คือ อ่า อะไหล่รถที่อันตรายอันดับห้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มชมอันใหม่กันเลยครับผม ไปชมกันเลย อันดับที่หก อ่า อันดับที่หกนี่ก็คือดุมเจาะนั่นเองนะครับผม ดุมเจาะนี่ก็จะมีหลายอย่างนะฮะ จะมีกัดลายหลายๆอย่างเลยนะฮะ แต่ความ ความคงทนมันจะเปราะนะครับผม ซ้อนสามซ้อนสี่นี่มีโอกาสนะครับผม เวลาตกหลุมหนักๆนะ อ่า มันอันตรายตรงนี้แหละครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่ก็ยังเจาะอยู่เหมือนกัน มันก็ดูสวยดีนะฮะ อ่า อยู่ที่เราชอบครับผม นี่เห็นไหมฮะว่ากัดลายมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ขอย้ำนะครับ หากคนที่ชอบสายมาตรฐานก็อย่าไปเจาะดุมเลยนะฮะ เพราะว่ามันรับน้ำหนักได้ไม่เยอะนะ โอเค เราก็จะไปดูอะไหล่อันต่อไปกันเลยครับผม อันดับที่เจ็ดพี่จะขอยกให้อะไรดี โอเค เราไปชมกันเลย อันดับที่เจ็ด อ่า พี่รู้นะครับว่าน้องๆทุกคนเคยเจอปัญหานี้นะฮะ ซึ่งเวลาเราใส่ยางเล็กเกินไปนะครับ มันจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะฮะ เวลาเราขับรถเร็วๆ หรือไปเลี้ยวช่วงโค้งนะฮะ นี่แหละฮะ นี่คือยางที่มีมาตรฐานแต่ว่ามันเล็กเกินไปนะ เวลาเราจะซื้อเราต้องดูตัวเองด้วยนะครับผม แล้วก็ อืม มันอันตรายจริงๆนะ พวกยางที่เราไปซื้อตามร้านค้ายางซิ่งอะไรประมาณเนี้ย อ่า เราควร save ตัวเองนะครับผม เนี่ยเห็นไหมฮะว่าเบอร์มันเล็กมากนะ เพราะว่าพี่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้แหละ พี่ทิ้งรถเลยนะ เพราะว่ามัน มันเล็กเกินไปอ่ะ เวลาเราเข้าโค้งเราเข้าไม่ได้อ่ะ นี่แหละคือยางที่อันตรายที่สุดนะฮะ ถ้าใครอยากจะใส่ก็ต้อง save ตัวเองมากๆนะ เพราะว่ามันอันตรายมากนะครับ โอเค ไม่รอช้าเราไปดูอะไรอันที่อันดับที่แปดกันเลยนะฮะ ว่ามันคืออะไร ชมกันเลย อันดับที่แปด อันที่แปดนี่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ากระบอกโช้คหน้าเนี่ยสำคัญมากนะครับ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของรถนะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นกระบอกกึ่งเงา หรือจะเป็นพวก stage หก หรืองาน สิบ เอ ยี่สิบ เอ นะฮะ เราจะรู้ด้วยตัวเองว่ามัน เอ่อ มันไม่ดีอะฮะ เวลามันไม่เหมือนโช้คเดิมแล้วนะ เวลาเราขับไป หรือกระแทกอะไรมันจะเด้งรับนะ แต่ถ้าเป็นโช้คแต่งนะครับ ใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะตายนะ เวลาโดนอะไรมันก็จะแตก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  โอเคนี่ ความปลอดภัยมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เหมือนกับโช้คเดิมนะครับผม อ่า อันความอันตรายของมันก็คือเวลาเราขับรถไปเร็วๆนะฮะ เวลาโดนหลุมนิดๆหน่อยๆจะทำให้เราล้มโดยอัตโนมัติหรือไม่ได้ตั้งตัวเลยนะฮะ พวกนี้อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ โอเค เราไม่ควรซื้อมาใส่นะครับ ควรเล่นของแท้จะดีกว่า อันดับที่เก้า อ่า ก็มาถึงอันดับที่เก้าแล้วนะครับ ไม่พูดไม่ได้เลย นั่นก็คือน็อตสีนั่นเองนะครับผม อ่า ไม่ว่าจะเป็นน็อตไทเทเนียมหรือน็อตอะไรต่างๆนะฮะ ถ้าไม่ใช่ของนคมน็อตซิ่งนี่ พี่คิดว่ามันอันตรายนะ เพราะว่าน็อตมันจะปีนเกลียวออกเองนะฮะ เวลามันร้อนๆนะครับผม ความอันตรายของมันนะฮะ เมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับผม เมื่อเราไม่ได้เช็คหรือไม่ได้อะไรนะ มันจะทยอยปีนเกลียวไหลออกทีละตัวทีละตัวนะครับผม แต่ถ้าเอาไปใส่สเตอร์ก็ยิ่งอันตรายไปใหญ่เลยนะ เวลาเราขับเร็วๆมันจะคายออก โดยที่เราไม่รู้ตัวอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ พวกน็อตสีพวกนี้นะ ถ้าไม่ได้เล่นของแท้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สิบกันต่อเลยครับ ไปดูเลย อันดับที่สิบ อันดับที่สิบนะครับ พี่ขอยกให้เป็นสเตอร์หลังนะฮะ ความอันตรายของมันเหรออ่าความอันตรายของมันน้องๆคงจะรู้ดีว่าสเตอร์เนี่ยถ้าเราไม่เช็คนะฮะไม่เช็คมาเลย อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับผม เพราะบางทีนะฮะมันก็จะมีโซ่บวกกับสเตอร์ด้วยนะ ถ้าเราไม่เช็ค เมื่อเราขับไปนานๆนะครับ เมื่อเราไม่เช็คอะไรเลยนะ มันอาจจะทำให้แบบว่าสเตอร์ล็อก หรือโซ่ขาดทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้โซ่ฟาด อย่างงู้นอย่างนี้นะฮะอาจจะทำให้เพลาคดแกนอะไรต่างๆนะครับผมพี่ก็เลยจัดขึ้นมาเป็นอันดับที่สิบนะครับสำหรับสเตอร์รถนะอ่าใครที่แต่งอยู่ก็ควรระมัดระวังนะครับผมอ่านี่ก็คือเทคนิคการแต่งรถนะฮะไม่ให้เกิดอันตราย แต่ที่พี่เอามาทำนะฮะเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆคนใหม่ที่กำลังก้าวขึ้นมาแต่งรถนะครับผมให้มาดูว่าอะไหล่เป็นยังไงนะฮะแท้เทียมเราเล่นแบบไหน เล่นยังไงดีนะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับเรานะฮะโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปให้ความรู้ดีๆนะฮะสิบชนิด อันนี้พี่เอามาแค่สิบเองนะ ปกติมันมีเยอะกว่านี้นะครับผม โอเคหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมจบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ